แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลสองยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจับตาดูจามาล มูเซียล่า แนวรุกของบาเยิร์น มิวนิคหลังนักเตะยังเมินสัญญาใหม่ที่ต้นสังกัดประเคนให้ การที่จามาล มูเซียล่า ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากบาเยิร์น มิวนิคและแสดงความประสงค์ที่จะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามในตลาดซื้อขายนักเตะการที่เขาตกเป็นเป้าหมายของทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจและศักยภาพของเขาบนเวทีฟุตบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีความมั่นใจสูงในการล่อใจมูเซียล่าให้ย้ายมาอยู่กับทีมเป็นการยืนยันถึงความต้องการของพวกเขาในการเสริมความแข็งแกร่งและความหลากหลายให้กับทีมมูเซียล่าที่มีความสามารถในการเล่นหลายตำแหน่งในแนวรุกอาจเป็นส่วนเสริมที่สำคัญสำหรับทั้งสองสโมสรที่ต้องการเสริมแกร่งในการแข่งขันชิงตำแหน่งสูงสุดของลีกและบนเวทียุโรป การตัดสินใจของมูเซียล่าในการปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์น มิวนิคและความปรารถนาที่จะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับเขาในการเริ่มต้นบทใหม่และพัฒนาอาชีพในลีกที่เข้มข้นและมีการแข่งขันสูงการเลือกทีมที่เหมาะสมที่สามารถให้โอกาสเขาในการพัฒนาฝีเท้าและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างทีมที่มุ่งหวังความสำเร็จจะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ